สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ทุกคนนะครับ ในโซเชียลนะครับ <laughs> วันนี้พิกัดอยู่วัดป่าบ้านม่วงนะครับอำเภอ สังค่อม จังหวัด อุดรธานีนะครับ เนี่ย รถสองคันนี่ หมาขี่รถ ขี่นำก้นกันว่าซั่น สองสาม มา โอ้ คือไงแท้มื้อนี้ วันนี้ไงมาก มื้อนี้แบบไงนะครับ เดี๋ยวพา เบิ่งข้างหน้านะ ข้างหลังกำลังเตรียมตัวนะครับ ตรงนี้จะเป็น ฮ้านพระ โอ้ เต็นท์เราอยู่ไสล่ะนนท์ ไปหาดูเต็นท์ก่อน เต็นท์กลางไปเต็นท์ มันเต็นท์ยังไม่กางเลย โอ้นี่ ใช้สองเต็นท์ได้ไหมวันเนี้ย อีกอบไปใส่ปะ เสริมได้ปะ
เอ้ยแบบไงเลย แบบไงเลยอุ้ยเรียบร้อยแล้ว
ไม่ไปแต่ว่าย่างเถอะ
เออว่ายั่งดอก
ไปหยังเจ้า
จักข่อยไปยังข่อยมีไง
แน่จั่งซั้นแล้ว
มีไง
แต่ว่าขี้ฝุ่นหลายแฮงได้ไปตะหอบขึ้นอยู่มื้อนี้ คันเราเจอฝุ่นแบบนี้เราก็ไปคือกันเด้อีหลี
ข่อยมีไงก่อนเนาะ บ่ได้สร้างอิหยัง
ปะไปเฮ็ดบุญปะ ไปเฮ็ดบุญก่อนหามันต่อชีวิตเรา
ที่ต่อไปอยู่ติ
นะคะ
เล่นเน็ตได้อยู่บ่
เล่นได้แล้วเนาะไม่ใช่เล่นบ่ได้
เล่นบ่ได้เลย
ทู่บ่ได้เด่น
น่าสิได้อยู่แต่ว่า
บ่ได้เด้นี่เดี๋ยวนี่
ท่านนี่
4G
โอเค แสดงว่า ของข่อยเล่นได้คันของหมู่เจ้าเล่นบ่ได้ของข่อยเล่นได้อยู่
ต้องเจ้าดีแท็กเนาะ
เอา ยังมีเอสดีแต่เสมอ
มี ดีแท็กสัญญาณละดีแท้
ตายซื่อๆบ่ได้เลย
ฟาด
ข่อยเอาเงินสดให้เขาข่อยเอาเงินอันนี้ข่อยสิอยากได้แบงค์50
อ๋อ เอาแม่เฮาเนี่ยเฮาก็มีเด้จั่งซี้จักเดี๋ยวจักบาทนี่แม่ก่อน
สาม
3,000บ่บ่พอหมื่นบ่
อืมว้ายหมื่นมาแต่ไส
จักแล้วฉันเข้าใจว่า10,000ฉันนับเป็นหมื่น
เชื่อพี่ดอกเพิ่น
โอ้ย
มาละกะนั้นมาเลย
หืม
เอามาสองหาพอนะ
สิโอนจั่งใด
เออฉันก็บ่ทันได้โอนเมีย
มันโอนบ่ได้
แต่เขาอันนี้ยังเขาบ่ได้อยู่นี่ ภาษายังสิโอนเงิน
ปะ
แม่ก็
ปะ ปะ
ไปไส
เปียก
ไปวัดแล้วปะ โอ้ย ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย พี่เอกห้องน้ำอยู่ไหน เนาะ อย่าบอกนะว่านี่ ไม่ใช่ด้วยนี่ พี่ก้าวห้องน้ำอยู่ไหน
ก็คงจะเป็นในงานแหละ
ยิ้มอีกแล้ว ไม่สบายใจแล้วนะถ้ายิ้มแบบเนี้ย ลำบากอะไรอีกล่ะ จะเป็นมะเร็งลำไส้แล้วเนี่ย ไปดูหน้าเวทีนะครับ ผู้ใดหมานก็ ซื้อขนมสู่กินนะเด้อ มีผู้หมานบ่
คาถาคาถาอาคมถวายอะไรให้ว่านะโมก็ศักดิ์สิทธิ์ นะครับกันบ่ว่านะโม ต้องมีนะโมขึ้นไปเอาว่ายังไงเนาะไปพักผ่อนนะบ่เนาะแม่เทพธิดาเฮาเนาะครับเอาพักผ่อนจากก่อนได้ไหมเด้อนะครับดีใจนับขอโมทนาสาธุการ
แหม ศาสตร์จะเต็มแล้ว
นะครับขอให้มีความสุขความเจริญหายขอให้โชคหายโลกหายภัย
มื้อนี้งานฟรีบ่นี่เก็บบัตรเข้าวัดบ่
นะครับเดี๋ยวแม่ก็มาซอยกันอีกนะครับต้องไปนาห้างกันก็เนาะ
เก็บบัตรเข้าวัดนะครับวันนี้งานฟรีนะครับ
นะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โมทนาสาธุการเนาะ คุณพ่อคุณแม่ที่เรา
โอ้ ต้องหัวจักละหน่อยตะเวนเถอะเนาะตะหมานเถอะเนาะ
คุณคติกามหาพรหมนะมหาคติกามหาพรหมได้ถวาย
มานั่งตะเวนเถอะแม่
คนในโลกนะครับ คนในโลกได้ถวายผ้าไตร
ได้หยังอั่น
ผ้าไตรนี้เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งนะครับ
ได้หยังเกาะ
อุ้มให้
ปาด
หากันเนี่ย
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออแม่กับมึงแต่ลูกหลานแม่ว่าสิโทรหา
ได้หยังมาฝาก บักฮุงกับบักกอก
บักกอกกับบักฮุงเออบักท่านไหมลูกบักท่านอยู่เฮียนบ่ได้ฉีดยาเด้อบักว่ากินได้อยู่ลูกแม่บ่ได้ฉีดยาบักท่านโดนอยู่เฮียน
อืม
เออ อันตัวว่าจะโทรหาเหมียวก็เลยเหมียวบ่นั่น
ท่านต้นอยู่เฮียน
ให้ลูก
อิหยังกว่า
เหมียวเหมียวอีเหมียวอีเหมียว
อ๋อ มันแม่นเราอยู่ครัวบ่แม่
กะเราอยู่ควนก็มันสิบ่ได้มากับลูกก็ไปจ้ะ
อายุเธอเข้าไปวะ
ถือไปแล้วลูกมันหูจักหรอกว่าแม่โทรหาแม่ป้าอยู่หมู่บ้าน แม่ป้าบ้าน
แล้วบอกยังหน่อยมาถือให้
เออ อันแม่นั่น ให้รถซาเล้งเพิ่นมาส่งช่วงจะมาหลายแม่หนีจากหมู่มาก่อนหมู่
โอ้ยบ่จัก
ที่แม่ไปบ้านแดงเลยล่ะ
ครับเราจือได้อยู่
แล้วละ แม่เอากล้วยตีบไปเนาะกล้วยตีบ
แม่ถือกล้วยกับนี่ไป
ผู้ใดก็ว่าให้แต่มารับแต่กล้วยตีบเพื่อเป็นยาไม่กินนี่เปียง
<laughs>
ร่วมไว้เขากินเม็ดพวกนึงกล้วยตะกอนต้องแม่ไม่เห็นร้านก็ดอก
เดี๋ยวเราหาเด็กหน่อยถือเข้าไปก่อน
เออหาผู้ลูกว่า บ่หุ้งแม่ก็ต้อยนี่ล่ะต้อยแม่ไปตั้งที่น้องเขาแต่ลูกกันดอก
ครับ นี่นะครับ แต่ว่าแอบไงอยู่เด้อนี่มื้อนี้ไงอยู่นะครับ ชดินไงแห้งล่ะ ไงคัก
แม่ขี่จักรยานตลาดตะบ้านมาเมืองหนุ่ม
ขี่จักรยานมาติ
ว้ามื้อนั้นแม่มาเล่นตะก่อน
โอ้
ขี่จักรยานมาผู้เดียวนี่ล่ะบ้านไม้ไทยอ่ะ
บ้านมื้อนี้ขี่จักรยานมา
บ้านเมียไม้ไทยนี่ล่ะ
โอ้ครับ
อันผู้บ้านนี่ไปสอนแม่เข้าตะเกีย ตั้งอยู่ใหม่ๆอ่ะ
บรรยากาศงานนะครับ
ท่านจะกิน
มาที่เธอเข้าไป
เอาไปลูก นี่พักกันเอียง
เอาไปคั่วเนาะเดี๋ยวไปไว้คั่วเนาะ
เออไปคั่วแล้วลูกผักอีตู้ไทยจะเอาไปคั่วลูก
ผักอีตูไทยคือหยัง
เออผักอีตู้นั่นไม่เอียงกว่าไอ้หยัง
โอ้ใบกะเพรา
เออนั่นน่ะแม่เอิ้นบ่เปลี่ยน
ขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปบอกเรา
เออ
มีบุญญาบารมี ดังองค์พระเวสสันดร
เพิ่นเป็นอัน พี่น้องแม่เหมียวครัวนะครับ เพิ่นก็ ติดตามนำล่ะ เพิ่นก็รู้จักนำ แม่เลาก็เบิ่งอยู่ ดีดีดอกเพิ่นก็ เอาของมาต้อนนี่ บักกอกกับบักหุ่งพะนะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ โอ๊ยโอ๊ย